โยโย่
Five, four, three,
พร้อมแล้วครับ
one. Attackers incoming.
อืมคุยครับ
Defend objective A.
คุยครับ support support ห้าวตอดตอดไป ตอดไปฮิวไปครับตอดไปฮิวไป เพื่อนถอยเพื่อนถอยเราถอย อืมอย่าถอยเยอะเพื่อน ต่อไปฮิวไปครับต่อไปฮิวไป อืม ผัก ผักมีประโยชน์ ผักแสดงว่ามีประโยชน์ มีผักมีผักแสดงว่ามีประโยชน์ตรงไหนบูทบูทให้บูทให้ครับ ผักผักมีประโยชน์ผักมีประโยชน์โอ้ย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  ถอยไม่ทัน อือหืออือหือลึก ลึกคนเดียวเลย เราไปแล้วเพื่อน กำลังไปนะ ฮิว ฮิวให้แล้ว ยังไงต่อ อืมเอาไปกิน กิน ไปกิน เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว มายืนครับยืนผลักผลักให้ถอย อ่าผลักให้ถอยแล้วก็บูท อืมผลักให้ถอยแล้วก็บูท โอ้โหถอย อืมผลักให้ถอยแล้วก็บูทผลักให้ถอยแล้วก็บูท ผลักให้ถอยแล้วก็บูทครับ โอ้งงงงมากเลย ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว ไต่เราต้องไต่กำแพงครับเล่นบนกำแพง ไต่ได้ไต่ได้ต้องมีที่เล่นเป้าเราต้องมีที่เล่น อืม อะไรเกิดอะไรขึ้นถอยผลักผลักมีประโยชน์ต่อยด้วยผลักไปต่อยไป อุ้ยอุ้ยมันเปิดแล้ว หลบได้ครับหลบได้ครับ สวยครับ อืม โอ้โหกูเข้ามา กูใส่จะมาฮิว อืม ถอยออกไปครับไล่ มาช่วยแล้วมาฮิวแล้วเรามาฮิวแล้ว อย่าห่างอย่าห่างเรามากเพื่อนอย่าห่างเรามาก ห่างเรามากเราฮิวไม่เทินเราฮิวไม่ถึงถอยไป ถอยไปซะ ถอยไปซะ อืม
Team kill.
A few moments later.
อืม มาแล้วมากันแล้ว มากันแล้ว ยืนได้ยืนไปครับเพื่อน ยืนได้ยืนไปยืนได้ยืนไปครับเพื่อน เพื่อนอย่าทิ้งเพื่อนอย่าทิ้งเรา ต่อยต่อยไป อืมไม่สำเร็จหรอก ไม่สำเร็จหรอก ไม่สำเร็จหรอกนะ เอาตกมั่วละมั่วละสวยหัวแตกไป หัวแตกไปหัวถอยผลักผลักให้ถอยผลักให้ถอยมีประโยชน์ผลักมีประโยชน์ผลักมีประโยชน์ผลักต้องตับ โอ้ไม่รู้เลยพูดอะไรกู โอเค ถอยมาเพื่อนถอยมา ถอยมาถอยมา โอ้ลืม reload ขอบคุณครับขอบคุณที่เตือนขอบคุณที่เตือน อุ้ยข้าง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 ๆมาข้างข้างๆมา ผลักไป ยิงตอดไปเรื่อยๆครับตอดไปเรื่อยๆตอดไปเรื่อยๆ ตอดไปเรื่อยๆครับตอดไปเรื่อยๆ เพื่อนใจเย็นเราไม่ทันเราไม่ทันนะ โอเคเราบูทเราบูทให้ โอเคครับเพื่อนเรามาแล้วเรามาแล้ว ถอยได้ถอยถอยได้ถอยจังหวะนี้จังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืมมาแล้วบักเกนมาแล้วบักเกนมา บักเกนบักเกนฟาดฟัน อืมเราไว เอามาอยู่เพื่อนอีกสี่สิบวิอีกสี่สิบวิเราเอาให้อยู่ เอาให้อยู่เพื่อนเราให้อยู่ อืม เปิดได้เราก็เปิดได้ ไปถอยไปถอยไปซะ ถอยไปซะถอยไปซะ เราดันได้เราดันได้นะ เรา ยี่สิบวิยี่สิบวิเอาอยู่ไหมเราบูทให้บูทบูทบูทแบบเดือดเดือด บูทแล้วบูทแล้วต่อยต่อยต่อยหัวต่อยหัว ผลักต่อยแล้วก็ผลักอ้าว มานะเราบูทให้นะบูทให้นะ บูทแบบเข้มๆโอ้สวยครับ ตรงไหนอีก จบไปที่หนึ่งแต้มครับ
Round one. Complete.
ไปเตรียมตัวเพื่อนเตรียมตัวได้แล้ว
Two, one. Attack.
อ๋อทางนี้มันออกได้ด้วยเหรอ
Objective A.
เพิ่งรู้เนี่ย มาเพื่อนมาเร็วเร็ว <laughs> แผนกองโจรครับ แผนกองโจรครับ เรา เราเล่นแผนกองโจร อืมแผนกองโจร สวยเพื่อนสวยอ้าว แทง กำลังมาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว อืมเรามาแล้วเพื่อน เรามาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อนเราเราเราไต่เราไต่อืมมันยิงแม่นนะ มาเรา เราพยายามจะฮิวแทง แผนกองโจรแผนกองโจรแตกครับ แผนกองโจรเราแตก เคนจิกลับมาเคนจิกลับมา ต่อไปต่อไปก่อน ทำอะไรได้ก็ทำไปทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนตอนนี้ อืม โอ้เต็มเข้าหน้า มันเข้าหน้า ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนจังหวะนี้ อืมยิงยิงให้แตกยิงให้แตก ยิงให้แตกจังหวะนี้ทำอะไรได้ทำไปก่อน โอ้ โอ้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  เปลี่ยนหรือเปลี่ยนฮิว เปลี่ยนฮิวครับค่อยๆตอดค่อยๆตอดไปเรื่อยๆอ่ะ อย่าแตกแทงแทงเดือดโอ้แทงแทงเข้าลึกอ่ะ ฮิวไม่ถึงเพื่อนมันฮิวไม่ถึง โอ้ แทงทำอะไรของแทงวะ อืม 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 ถอย ถอยตั้งตัวก่อน เอาใหม่เอาใหม่อันติพร้อมแล้ว อันติพร้อมแล้วอ่ะตอดไปตอดไปเรื่อยๆตอดได้ตอดตอดไปก่อน โอ้ยไหวไหว แทงอย่าลึกแทงอย่าลึก ค่อยๆดันแทงแทงแทงต้องค่อยๆดัน ค่อยๆใจเย็นเพื่อนใจเย็น เอา จังหวะนี้แหละเอา อืมจังหวะนี้แหละทำอะไรก็ทำ อืมทำอะไรก็ทำ จะทำอะไรก็ทำอืมผลักผลักให้มันถอยผลักมีประโยชน์ ผลักมีประโยชน์อ้าวผลัก ผลักมีประโยชน์เสมอ สวยครับ
These beats are fire! I'm on fire! Is Ify watching? Objective A captured.
โอเค
Escort the payload.
อืม อืม มาแล้ว มาแล้ว กลับมาแล้ว อืม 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 ยังไงต่อ ยังไงต่อครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เรา อืม สวยครับ อ้าว แตกไป แตกไปหนึ่งครับ แตกไปหนึ่ง แตกไปหนึ่ง แตกไปหนึ่งแล้วตอนนี้ แตกไปหนึ่งแล้วตอนนี้ เราบูทให้ เราบูทให้ครับ อืม อืม โอ้ นัวมาก นัวมากจังหวะนี้ อืม ผลัก ผลักได้ผลัก อืม ยังไงต่อ ยังไงต่อ ถอยมาเพื่อน ถอยมา อุ้ย ติดกำแพง อืม อืม กลับมาฮิวต่อครับ เราฮิว เราฮิวตลอดเวลาอยู่แล้ว ขอแค่ ขอแค่เพื่อน ขอแค่เพื่อนยืนอยู่ ขอแค่เพื่อนยืนอยู่เท่านั้น อืม บาร์ระบูทระบูทให้ อันติ อันติพร้อมแล้ว อันติพร้อมนะ ขอแค่เพื่อน ขอแค่เพื่อน ขอแค่เพื่อนว่ายังไง อืม เราผลัก ผลักให้ด้วย ผลัก ผลักก็มีประโยชน์อยู่แล้ว อืม บูท บูทให้ก่อน ตัวนั้นมันยิงฟรีนะ ตัวนั้นมันยิงฟรี อ้าว ไม่ตายหรอกครับ ไม่ตายหรอกครับ สวย สวยมากครับ ซิลิโกะสาลายอะต่อย ไม่ต่อยก็ผลัก ผลักก็มีประโยชน์ อ้าว มา มันมา มันมาไวจัง อืม ผลักได้ผลัก โอเคครับ สวยครับ กลับมาก่อน กลับมาก่อน คือ คืออะไรตรงไหน คืออะไรตรงไหน อ๋อ มันบิน มันบินครับ โอเค อืม อืม เดี๋ยวพ่อจะฉกให้ สวยครับ สวย อืม ผัก ผักแล้วครับ ผัก ผักเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ ต่อยอะไรเงี้ย ต่อย ต่อยแล้วก็ผัก ต่อยครับ อืม ต่อย ต่อยครับ ต่อย โอเค จบไหม จบเลยไหม จบเลยครับ จบเลย เย้